สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็น Saint Cosmo Memory กับตัว Dragon SHIRYU นั่นเองนะฮะ อันนี้คือจะเป็นตัว SHIRYU อ่าเป็นตัวที่สามนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะกล่อง อ่าด้านข้าง อ่าด้านหลัง อ่าอีกด้านหนึ่ง ด้านบน และก็ด้านล่าง โอเค เรามาแกะดูข้างในกัน ฮะตัวนี้นะฮะข้างในกล่องก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่มันจะมีกล่องพับๆอยู่นิดนึง ติดเลยเอ่ยอ๋อด้านล่างกล่องนะฮะจะมีสกอตเทปแปะไว้ซึ่งแปะไว้ทำไมกันเนี่ย เพื่อ โอเค ตัวนี้นะฮะมาเหมือนเดิมฮะคือมาเป็นตัวเต็มๆแบบนี้กับตัวฐานมาให้นะฮะเดี๋ยวเราแกะดูกันเลย อ่ะ อ่ะอันนี้ก็คือจะมาเป็นตัว เดียวๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีเดียวๆไม่ได้ไฮไลท์ส่วนไหนมานะฮะกางเกงก็คือออกเป็น ม่วงๆนะสีโทนเดียวเลย ใช่รองเท้าเป็นสีน้ำตาล อ่าตอนนี้ข้างหลังก็คือจะมีรอยสักมังกรด้วย นี่จะเห็นเป็นแบบเลือนๆลางๆเนี่ยเห็นเห็นชัดเห็นชัดอยู่เห็นชัดอยู่ อ่าอันนี้หน้าก็จะลงค่อนข้างโอเค นี่ผมปิวสวัย ปิ้วๆนะฮะ คือรายละเอียดก็มันจะไม่ได้ลงลึกเป็นแบบไฮไลท์ตามร่องกล้ามเนื้อหรือว่าอะไรนะฮะแต่ว่าลงสี เป็นปกติธรรมดานะฮะนี่ผมชอบมังกรข้างหลังเลยเท่นะเนี่ย นี่ โอเคตัวฐานนะครับมันจะเป็นตัวที่เสียบเข้าไปกับขาแบบนี้ ธรรมดาเลย นี่จะเป็นเหมือนกับตัวก่อนๆหน้านี้ที่ใส่ประมาณนี้แหละ ทีนี้มันจะอยู่ประมาณนี้อ่ะ นะครับ รายละเอียดก็คือจะคร่าวๆให้ดูแบบนี้นี่ ทีนี้ความสูงนะฮะตัวนี้ ความสูงมันจะอยู่ที่ สิบสี่เซนนะฮะ นี่จากฐานพื้นเนี่ยมาถึงหัวนะครับมันจะอยู่ที่สิบสี่เซนก็คือไซส์อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วเนอะกับตัวไอของ Saint Cosmo Memory เนี่ย Memo อ่า ถ้าใครชอบนะฮะก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานะครับถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ